ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ ดัดต้นโมกแคระครับต้นนี้เป็นต้นโมกแคระ กิ่ง ที่แรกใช้กิ่งหนึ่งกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง พอแตกยอดออกมาใหม่ผมก็เลยจะใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งแทนแล้วตัวนี้ก็เป็นกิ่งสอง แล้วก็มากิ่งสาม กิ่งหลังลำต้นขึ้นมาแล้วก็กิ่งหน้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดัดกันเลยครับลวด น่าจะเป็น ศูนย์ จุดสอง หรือ ศูนย์จุด ห้า มิลครับ โมก โมกเวียดนามนี้กิ่งค่อนข้างจะเปราะมากนะครับต้องดัด ตอนยังอ่อนๆกิ่ง อ่อนๆอยู่แล้วก็ดัดด้วยความระมัดระวังเพราะว่ากิ่งกิ่งเขาจะเปราะ เปราะกว่าโมกชนิดอื่น แต่ก็ดัดได้เราต้องดัด ตอน กิ่งยังอ่อนๆอยู่เวลาดัด เวลาดัดเราก็ต้องกด กดรับตรงที่มีลวดไว้ เพื่อป้องกันการหัก ครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เวลาเราตัดแต่งเรื่อยๆกิ่งตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นครับถ้าตัดตัดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ตัดบ่อยเท่าไหร่กิ่งก็จะอ้วนขึ้น เพราะว่าน้ำเลี้ยง เขาก็จะมาแตกแตกตาแตกกิ่ง ก็ทำให้กิ่งใหญ่ไปด้วยครับ ถ้าไม่ตัดนี้ไม่จะไม่โตนะครับ บอนไซเรา ครับต้น โมกแคระ เวียดนามครับทำบอนไซได้เหมือนกันครับ